Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนถ้าจะคุยกับเราโดยตรงเชิญเลยครับ2วิธีวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวฝากคำถามฝากประเด็นเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินเชิญได้เลยนะครับส่วนใครอยากจะไปเที่ยวเขาใหญ่ต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับที่ที่จะทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วช่วงระหว่างวันที่ 17-21 กุมภาพันธ์นี้ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 18 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทางเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทก็จะมาเปิดบูธที่นี่ด้วยที่บูธ C200 ถึง C201 ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 18 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้เชิญเข้าไปแวะเยี่ยมชมบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทได้หรือจะสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงก็ได้นะครับ 088 504 9991-3 088 504 9991-3 หรือ www.เขาใหญ่fantasy.com เชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนทางบลจ.กสิกรไทยนะครับอยู่ในช่วงของการเตรียมเสนอขายกองทุนประเภท Term Fund ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้ได้แก่กองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 3 เดือน O ประมาณการผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนจะอยู่ที่ 1.6% ต่อปีกองนี้ลงทุนขั้นต่ำเพียง 5,000 บาทนะครับกองที่ 2 ครับกองทุนเปิด K Enhanced ตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน CN ประมาณการผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ 1.75% ต่อปี กองที่2เนี่ยลงทุนขั้นต่ำ1ล้านบาทนะครับทั้ง2กองมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนสนใจทั้ง2กองนี้หรือกองอื่นๆของบลจ.กสิกรไทยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Access Contact Center 026733888 026733888 หรือที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศเชิญได้เลยนะครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงที่2ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยที่14 สถานีบริการน้ำมันบางจากคว้ารางวัลสุดยอดหุ้นส่วนสังคมสีเขียวโดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับได้เปิดเผยว่าการที่ทางบางจากได้ต่อยอดขยายแนวทางการแบ่งปันคุณค่าทางสังคมผ่านการจัดประกวดโครงการเครือข่ายธุรกิจบางจากหุ้นส่วนสังคมสีเขียวหรือว่า Green Partnership Awards โดยเชิญชวนให้ผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันบางจากจากทั่วประเทศเข้าร่วมประกวดสุดยอดโครงการหรือกิจกรรมในกระบวนการทางธุรกิจที่ทำประโยชน์ต่อคู่ค้าลูกค้าผู้ใช้น้ำมันดูแลสิ่งแวดล้อมสังคมและชุมชนใกล้เคียงก็ขอแสดงความยินดีกับ14สถานีบริการน้ำมันบางจากที่คว้ารางวัลสุดยอดหุ้นส่วนสังคมสีเขียวด้วยนะครับช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูนะครับเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับทางรัฐบาลเตรียมที่จะมีการจัดตั้งกองทุนเม็ดเงินเป็นหมื่นล้านเพื่อสนับสนุนส่งเสริม SME Startup ให้แจ้งเกิดให้ได้นะครับมาติดตามดูนะครับว่าตกลงแล้วนิยามของคำว่า SME กับคำว่า Startup เนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกันและรูปแบบที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยตรงจุดหรือไม่สามารถที่จะช่วยบรรดาสตาร์ทอัพเนี่ยให้ไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่อย่างไรผมเชิญประธานกรรมการบริหารบริษัท Anywhere to Go นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูงเลยในแวดวงของสตาร์ทอัพเมืองไทยคุณกิตตินันท์อนุพันธ์หรือคุณแจ็คอรุณสวัสดิ์ .com ให้เกียรติมาคุยและก็มาให้แนวคิดต่างๆกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณกิตตินันท์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังจะเป็นนิมิตหมายที่ดีของบรรดาสตาร์ทอัพและก็ผู้ที่ทำ SME ในช่วงเริ่มต้นของบ้านเราหรือเปล่าครับ
<laughs> วันก่อนเพิ่งมีงานดีเดย์ใช่ไหมครับเป็น
ครับ
SME Startup แล้วก็ Social Enterprise สัญญาณดีครับ แต่ว่าจะดีถูกต้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นะเอาละครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นประเด็นที่คุยกันต่อนะครับว่าตกลงเนี่ยสัญญาณดีๆเกี่ยวกับสตาร์ทอัพและ SME กำลังจะมีแต่ว่าเป็นสัญญาณที่มาถูกทิศถูกทางหรือไม่เดี๋ยวต้องมาฟังกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นผมเริ่มต้นตรงนี้ก่อนได้ไหมครับคุณกิตตินันท์ครับว่านิยามคำว่าสตาร์ทอัพกับคำว่า
ครับผม ครับ
SME เริ่มต้นเนี่ย มันเหมือนหรือว่ามันไม่เหมือนกันกันแน่ครับคุณกิตตินันท์ครับ
ครับคือถ้าเรามองว่าบริษัทที่เปิดใหม่ขึ้นมาแล้วก็เติบโตมาแล้วก็เป็น SME เนี่ย
ครับ
ผมว่าวันที่เขาเปิดบริษัทนะครับเขาก็เป็น SME แล้วนะไม่ใช่เปิดมาปุ๊บเป็นสตาร์ทอัพ
อืม ครับ
เขาก็คือ SME นั่นแหละมันก็คือผู้ประกอบการใหม่นั่นแหละก็คือฉันอยากเป็น
อืม
SME ฉันก็เลยมาเปิดบริษัท
อืม
มันก็เล็กกลางใหญ่ใช่ไหมครับนอกจากเป็นพวกนั้นก็จะเป็นพวกบริษัทใหญ่ไปเลยที่มีธุรกิจเป็นหลายพันล้านนั่นก็ว่าไป
ครับ อ่า ครับ
บริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยเขาก็จะทำธุรกิจในสิ่งที่เขารู้เขาอยากจะทำบางคนไม่เคยทำธุรกิจบางคนเคยทำธุรกิจมาแล้วแต่สิ่งที่
อ่า
SME ทำนะครับความคาดหวังในการทำ SME ของเขาคือบริษัทต้องเติบโตแน่นอน
ใช่
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย SME เนี่ยจะเติบโตด้วยเงินทุนของตัวเอง
ครับ
หรือไม่ก็ต้องเอาที่ดินไปจำนองแล้วก็กู้มาใช่ไหมครับแล้วก็มาทำงาน
อืม ครับ
แล้วก็คาดหวังว่าบริษัทจะเติบโตเนี่ยปีหนึ่งประมาณสัก 10% 20%
อ่า
30% นี่หล่อมากหรูมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือความคาดหวังของบริษัท SME และเติบโตไปจนกระทั่งมีบริษัทใหญ่โตมีตึกเป็นของตัวเองมีพนักงาน 200-300 คนแล้วก็ใหญ่โตขึ้น
ครับ
อันนี้คือ SME แล้วก็ยึดครองบริษัทนี้เป็นของตัวเองส่งต่อให้ลูกหลานทางมรดก
นี่คือจิตวิญญาณความเป็นเถ้าแก่ความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของทำกิจการให้เติบโตแล้วก็พร้อมที่จะผ่องถ่ายให้กับทายาทเป็นมรดกตกทอดต่อไปอันนี้ก็เป็นโมเดล
ครับ ใช่ครับ
SME ที่เราเห็นมาเนิ่นนานนะฮะอันนี้เป็นฝั่งนิยามของ
ใช่ใช่ใช่
SME นะอ่ะ
ครับ
และถ้ามาดูนิยามของคำว่าสตาร์ทอัพบ้างล่ะครับสตาร์ทอัพเนี่ยต้องเป็นยังไงครับคุณกิตินันท์
ครับ ผมต้องบอกว่าสตาร์ทอัพเป็นนิยามใหม่ที่เกิดขึ้นไม่กี่ปีนี้มันเริ่มมาจากคนในแถบซิลิคอนวัลเลย์ที่เขาทำขึ้นมา
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Google ก็ตามเป็น Facebook ก็ตามเป็นอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาอย่าง Airbnb นะฮะอย่าง Uber อย่าง
อ่า
Grab Taxi ไงครับ
ครับ
เขาเริ่มธุรกิจโดยที่เขาไม่คิดว่าเขาจะเติบโตอย่างที่ผมอธิบายไปในรอบแรกแต่เขาคิดธุรกิจขึ้นมาเพื่อจะเติบโตให้สำเร็จภายใน 3-5 ปี
อืม
ภายใน 3-5 ปีเนี่ยเขาต้องโตอย่างน้อยปีละ 5-10 เท่าทุกปี
แสดงว่าคาดหมายอัตราการเติบโตของบริษัทด้วยอัตราที่เร็วใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องเร็วแบบก้าวกระโดดแล้วก็ต้องสามารถโคลนไปในประเทศต่างๆหรือไปในจุดต่างๆที่เขาสามารถไปได้เป้าหมายของสตาร์ทอัพคือเราจะไม่ยึดครองบริษัทไว้เป็นของเราเองเราจะไม่ส่งต่อให้ลูกหลาน
ครับ อืม
เพื่อเป็นมรดกมันมีวิธีในการ2วิธีครับวิธีหนึ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ
หรืออีกแนวหนึ่งที่มีคนทำกันเยอะก็คือเอาบริษัทนี้ให้คนที่มีพลังมากกว่า
ครับ
มีเงินมากกว่ามีกำลังในการทำงานมากกว่า
อืม
เก่งกว่า
ครับ
เพื่อให้เขาขยายไปทั่วโลกให้ได้
อ่า
ก็คือเป็นเรียกว่า merge and acquire ครับให้บริษัทใหญ่มาขอซื้อหุ้นไป
ครับ พูดสั้นๆก็คือขายนั่นเองใช่ไหม
ครับขายครับขายบริษัทออกแล้วก็ตัวเองก็ได้เงินก้อนมาแล้วก็ไปเริ่มสตาร์ทอัพใหม่
คุยมาถึงบรรทัดนี้เนี่ยผมเริ่มแยกความแตกต่างระหว่างสตาร์ทอัพกับ SME เริ่มต้นเริ่มแยกออกอย่างชัดเจนแล้วนะครับขออนุญาตสรุปข้อแตกต่างระหว่างสตาร์ทอัพกับ
ครับ
SME เริ่มต้นมีอย่างน้อย3ข้อนะครับข้อแรก
ครับ
ถ้าเป็น SME ก็เติบโตได้ในระดับปกติแต่ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเมื่อไหร่ต้องโตได้ปีละ5เท่า10เท่า5เท่า10เท่านะครับอัตราการเติบโตแตกต่างกันอย่างชัดเจนอันนี้คือข้อ 1ข้อที่ 2เรื่องของโมเดลธุรกิจถ้าเป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
SME เนี่ยโมเดลธุรกิจเนี่ยก็ทำเป็นแบบเดิมทำที่หนึ่งถ้าจะไปทำที่ใหม่ก็ต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะฮะแต่ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยต้องสามารถเอาโมเดลที่หนึ่งเนี่ยไปทำที่อื่นได้เลยนะครับโมเดลธุรกิจต้องสามารถที่จะทำซ้ำได้ทั่วโลกนะครับ
ครับ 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 ใช่ครับ
และจุดที่3 ก็คือเป้าหมาย
ครับ
SME เนี่ยเป้าหมายก็คือทำให้มันเติบโตแล้วก็ยึดครองเป็นเจ้าของต่อไปแต่ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยไม่จำเป็นจุดหมายปลายทางอาจจะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เหมือน
ครับ ครับ ใช่ครับ
SME บางประเภทก็ได้
อ่าใช่ครับ
หรือว่าจะทำเพื่อเอาไว้ควบรวมกับบริษัทใหญ่หรือว่าทำให้เติบโตเยอะๆระดับหนึ่งแล้วก็ขาย
ครับ ครับ
กำเงินไปแล้วก็ไปเริ่มต้นสตาร์ทอัพใหม่ก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกครับ
อันนี้คือจุดแตกต่างกันอย่างน้อย3จุดนะครับ1อัตราการเติบโต2โมเดลธุรกิจและ3ก็คือเป้าหมายนี่คือความแตกต่างนะครับเอาละครับประเด็นต่อมาครับแล้วปัจจุบันนะครับคุณกิตินันท์มองว่าฝั่งของทางการเองเนี่ยได้นิยามคำว่าสตาร์ทอัพกับ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ ครับ
SME เนี่ยตกลงเห็นตรงกันไหมสำหรับนิยามเนี่ยครับคุณกิตินันท์
เท่าที่เราลองไปฟังมาแล้วก็ลองไปอธิบายครับพบว่าเขาเข้าใจผิดอยู่ครับ
อ้าว
เขายังเข้าใจว่าสตาร์ทอัพคือบริษัทที่เปิดมาไม่เกิน3 ปี คุณจะเป็นอะไรไม่รู้แหละแต่คุณเปิดมาไม่เกิน3 ปี
เขาเรียกสตาร์ทอัพ
แล้วคุณก็จะโตไปเป็น SME นั่นแหละ
ก็แสดงว่านิยามยังไม่ตรงกันสิครับเนี่ย
นิยามยังไม่ตรงกันครับ
อ้าว
ยังไม่ตรงกัน
ครับ
เขาคิดว่าสตาร์ทอัพจะเติบโตไปเป็น SME
อืม
แต่ในความหมายของเราในกลุ่มสตาร์ทอัพด้วยกันเองครับ
ครับ
สตาร์ทอัพมักจะมาจาก SME คือ SME คุณทำมาเท่าไหร่ไม่รู้อย่างผมเนี่ยผมทำ SME มา14 ปี
ครับ
ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นสตาร์ทอัพโดยที่ผมไม่ใช่ไปตั้งบริษัทใหม่แล้วก็เปิดมาไม่เกิน3 ปี
ครับ
ผมแค่เปลี่ยนวิธีการ clone model ทำให้มันเติบโตแบบรวดเร็วแล้วผมก็เปลี่ยน business model ให้มันสามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนความคิดว่าเราไม่ยึดบริษัทนี้ไว้เราต้อง exit ให้ได้
อืม ครับ
ผมก็กลายเป็นคนสตาร์ทอัพขึ้นมาทันที
และพอนิยามระหว่างกลุ่มสตาร์ทอัพจริงๆกับฝั่งทางการพอนิยามไม่ตรงกันเนี่ยตรงนี้จะเป็นปัญหาไหมครับคุณกิตินันท์
เป็นปัญหา พอสมควรเลยครับเพราะว่าเงินกองทุนที่ออกมาตอนนี้ครับเป็นหมื่นล้านนะครับจากหลายๆแหล่งที่ทางการประกาศออกมาไม่ว่าจะมาจากออมสิน SME Bank กรุงไทย
อ่า ครับ อืม
หรือเป็นสำนักงานสวทชหรือสนชก็ตามครับ
ครับ อืม
เงินที่ออกมาเนี่ยเพื่อสนับสนุนสตาร์ทอัพ
ครับ
เขาบอกว่าเพื่อสนับสนุนสตาร์ทอัพ SME และ
อ่า
Social Enterprise
ครับ
แต่เงินส่วนใหญ่เนี่ยพูดได้ตรงๆลงไปเลยนะครับประมาณ 50% น่ะเขาจะใช้สนับสนุนสตาร์ทอัพ
ครับ
ซึ่งเขาคิดว่าสตาร์ทอัพอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีเป็นหมื่นราย
อืม
อยู่ตามตอกซอกซอยมุมอำเภอตำบลไหนไม่รู้เขาจะไปลากสตาร์ทอัพนี้ขึ้นมา
ครับ อ่า
แล้วก็ให้เงินลงทุนเพื่อให้เติบโตเป็น SME ซึ่งไม่ใช่ครับ
อืม
สตาร์ทอัพที่เขาหมายถึงนั่นน่ะหมายถึงบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่
ครับ
แล้วพร้อมที่จะโตเป็น SME ใช่
อ่า
แต่ไม่ใช่สตาร์ทอัพในความหมายของ global definition ที่เขาเปลี่ยนไปแล้วครับ
อืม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 
คือทั่วโลกเนี่ยเขาเปลี่ยนคำว่าสตาร์ทอัพไปเป็นความหมายอย่างที่ผมอธิบายไปแล้ว
ครับ
แต่รัฐบาลไทยยังเข้าใจว่าสตาร์ทอัพคือนิยามเดิมที่เขาเคยรู้จักมาเมื่อประมาณ 20-30 ปีก่อน
ครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นเงินที่เขาจะลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเอาเงินไปฉีดให้กับคนที่เพิ่งเริ่มธุรกิจ
อืม
ซึ่งไม่รู้จะไปรอดหรือไม่รอดไม่รู้มันไม่ต่างอะไรกับเงินกู้ที่มันเคยผ่านมาครับ
อืม
แล้วให้บสย.ค้ำแล้วก็เอาเงินไปให้เขา
ครับ
สุดท้ายผมคาดว่ามันจะกลายเป็น NPL ทั้งประเทศ
อ๋อคุณกิตตินันท์มองว่าที่จะทำใหม่เนี่ยตามโมเดลตามรูปแบบแล้วมันก็จะไม่ต่างกับของเดิมอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะคนที่เป็นสตาร์ทอัพในความหมายของรัฐเนี่ยหมายถึงคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจ
ครับ
แล้วคนเหล่านี้เขาก็ทำธุรกิจโดยบริษัทเขาก็จะมีเงินทุนน้อย
อืม
รัฐก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินทุนไปให้
ครับ
โดยที่อาจจะตั้งกติกาขึ้นมาว่าไม่ต้องมีที่ดินมาค้ำประกัน
อืม
อาจจะให้บสย.ค้ำประกันหรือไปทำ matching fund หา VC มา control ให้แต่สุดท้ายนะครับคือผมเคยทำงานอยู่แบงก์มาผมเข้าใจนโยบายแบงก์พอสมควร
ครับ อ่า
แบงก์จะปล่อยเงินได้ยังไงครับถ้าไม่มีที่ดินมาค้ำประกันนึกออกไหมครับ
อืมอืมปล่อยยากอ่ะ
ใช่ถึงแม้จะปล่อยได้แต่มันก็คือเอาบสย.มาค้ำ
ครับ
ใช่ครับหรือมีใครสักคนมาค้ำ
ใช่
สุดท้ายคนที่ใช้เงินนะครับเขายังคิดว่าเขาเป็น SME ครับเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นสตาร์ทอัพแบบ
ครับ
global definition วันนี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้เงินในสไตล์ของเป็น SME ครับ
ครับ
เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่เอาไปพัฒนานู่นนี่นั่นเนี้ยครับ
อืมอืม
ถ้าเขาไม่โตปีละ5 ถึง 10 เท่าเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคืน หรือเอาเงินไปต่อยังไงต่อได้ครับ
อืม มันก็จะไม่แตกต่างไปจากเดิมใช่ไหม
มันไม่แตกต่างไปจากเดิมเลยครับ
อืม
แต่ว่าสตาร์ทอัพใน global definition วันนี้นะครับ
ครับ
สตาร์ทอัพเนี่ยได้เงิน raise fund มาแล้วรอบแรกเป็นก้อนเล็กเขาจะทำบริษัทให้โต5เท่าเพื่อไปขอเงินจาก investor รอบต่อไป
ครับ
เพื่อจะให้โต10เท่า
อืม
กลายเป็น100กลายเป็นพันเท่า
ครับ
เขาจะได้เงินจาก investor เรื่อยๆแต่รัฐไม่ได้มองอย่างนั้นรัฐมองว่าให้เงินก้อนแรกไปนี่แหละและ you จะต้องกลายเป็น
อืม
SME ให้ได้
อืม
ซึ่งมันก็กลายเป็น SME มันก็ความหมายของ SME ก็คือบริษัทเติบโตไป 10% 20% happy แล้วก็เดี๋ยวเติบโตไป
อืม ครับ
ถ้าเขาสามารถเติบโตได้มันก็เป็นกำลังของประเทศอันนี้ไม่ว่ากัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันเติบโตไม่ได้ล่ะเงินที่ลงไปหมื่นล้านมันจะเป็นยังไง
อ๋อ นะคือคุณกิตินันท์
ให้เงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
พยายามจะชี้เห็นว่าเงินที่ใส่ลงไปกับตรง output ที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงตามที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยทางกระทรวงการคลังท่านรองนายกบอกว่ากำลังจะมีคล้ายๆกับ Startup Center แล้วก็เงินก้อนแรกเนี่ยก็จะมาจากคลังวงเงินลงทุนประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 ล้านใช่ไหมครับเห็น
ครับต่อกองทุน
ต่อกองทุนนะแล้วก็จะมีเงินจากทางกรุงไทยจากทางออมสินจากทาง
ครับ
SME Bank ใช่ไหมหลายภาคส่วนรวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นหมื่นล้านทีเดียวสำหรับกองทุนสำหรับสตาร์ทอัพนะครับซึ่งคุยกันนะบรรทัดนี้แล้วเนี่ยคุณกิตตินันท์ก็สะท้อนความเป็นห่วงนะว่าถ้ามันเริ่มต้นจากนิยามที่ไม่ตรงกันและก็โมเดลซึ่งอาจจะนำมาซึ่งผลที่ไม่แตกต่างไปจากเดิมแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
input เข้าไปตอน output ออกมามันอาจจะไม่คุ้มหรืออาจจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณกิตตินันท์ครับ
ครับผมวัดง่ายๆจากประสบการณ์ผมเองผมเป็น SME มา14 ปี
ครับ
ผมก็เคยได้เงินแบบนี้ที่รัฐบาลอื่นเคยทำรัฐบาลเดิมๆเก่าๆ
อืม
ที่ผ่านมาเคยทำ
ครับ
ก็เอาเงินมาแจก SME ครับแจกทีหนึ่ง
อ่า
500,000 300,000 ล้านหนึ่ง5 ล้านแต่พอผมได้เงินมาปุ๊บผมก็ใช้เงินไปแบบ SME ไงครับ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยผมต้องเอาเงินไปคืนแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปคืนนะผมเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้
ครับ
มันแปลงกลายเป็นดอกเบี้ยดอกเบี้ยกลายเป็น2
อืม
เท่า
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องฟ้องศาลกัน
ครับ
ขึ้นศาลปกครองขึ้นตุลาการก็ว่ากันไปแล้วก็กลายเป็น
อืม
NPL
อ่า
บริษัทที่เป็น SME เขาจะคิดแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยกองทุนที่เขา funding ลงมาเนี่ยเขาไม่คาดหวังว่าเขาจะได้เงินคืน
ครับ
คือถ้าเจ๊งก็เจ๊งด้วยกัน
อ่าอ่าอ่า
ถ้ารวยก็รวยด้วยกัน
ครับรู้สึกมันแตกต่างกันเรื่องแนวคิดแล้วก็เป้าหมายอย่างชัดเจนเลยนะคุณกิตินันท์
ครับ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราพอจะมีทางออกไหมเราพอจะมีข้อเสนอแนะไหมครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นสะท้อนตรงนี้น่าจะยังทันข้อเสนอแนะเกี่ยวกับปัญหาของประเด็นนี้ของคุณกิตินันท์คืออะไรครับเชิญครับ
ครับ ผมอยากให้คนที่จะเป็นสตาร์ทอัพจริงๆนะครับเริ่มเรียนรู้ที่เป็นสตาร์ทอัพแบบ global definition วันนี้นะครับ
ครับ
เริ่มเรียนรู้ว่าสตาร์ทอัพจริงๆเขาทำอะไรกัน
อืม
มีแหล่งเรียนรู้มากมายในเว็บไซต์ในบล็อกใน community แล้วพยายามเป็นสตาร์ทอัพให้มันเป็นสตาร์ทอัพจริงๆ
อืม
ส่วนคนที่เป็น SME เนี่ยผมเข้าใจถ้าคุณได้ funding หรือ seeding จากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็พยายามใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด
อืม
แต่ที่สำคัญผมอยากย้อนกลับไปที่ภาครัฐนะครับ
ครับ
การที่เอาเงินมาหมื่นล้านแล้วมาให้สตาร์ทอัพและคาดหวังว่าเขาจะโตเป็น SME เนี่ย
อืม
ให้เงินอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอครับ
อืมอืม
มันต้องมีการควบคุมมันต้องมีการ training มันต้องมีการให้สื่อเรื่องอื่นด้วยให้ความรู้ให้ประสบการณ์
อืม
แล้วก็มีการติดตามพอสมควร
ครับ
การที่เราเป็นสตาร์ทอัพขนาดเราได้เงินจาก investor มาครับมันก็ยังต้องมีการเรียนรู้เรื่องแบบนี้ครับ
อืมอืม
มันไม่ใช่ให้เงินไปแล้วแล้วคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณเองเนี่ยครับ
ครับ
ทุกคนก็จะเหมือนได้เงินมาแล้วก็เหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ investor ในสตาร์ทอัพจริงๆในโลกวันนี้เนี่ยเขาให้มาพร้อมกับสิ่งอื่นๆด้วยครับให้ความรู้ให้ประสบการณ์
ใส่เงินอย่างเดียวไม่ได้ อืม
มาช่วยเราทำ product ให้สำเร็จอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ลองคิดถึงความจริงอะครับถ้าเราให้คนไปสัก10,000รายเนี่ย
อืม อืมอืม
รายละล้านบาทอย่างเงี้ย
ครับ
คุณสามารถจะ training คน10,000ราย SME 10,000รายเนี่ยให้ทำให้เติบโตเนี่ยคุณเอากำลังที่ไหนไปทำ
พร้อมไหม
ใช่
อืมอืม
คุณพร้อมทำได้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ
มันไม่เหมือนกันนะถ้าเรามองว่าสตาร์ทอัพคือ SME ที่เกิดใหม่มันจะเยอะมากเลยอะ
อ่า
แล้วคุณ spend เงินลงไปเยอะมากขนาดนั้นเลยคุณพร้อมที่จะวิ่งไปประกบเขาแล้วให้เขาเติบโตมา
อ่า
ด้วยเงินตรงนั้นน่ะได้จริงไหม
อ่าต้องพร้อม
ฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าผมเปิดร้านค้าอะไรขึ้นมาแล้วผมก็ได้เงินมาล้านนึง
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ใช้ตามชีวิตผมอ่ะ
อืมอืม
ผมก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อรถปิกอัพแล้วมันก็หมดไป
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใส่เงินอย่างเดียวนะต้องมีการ training ต้องมีการจัดการฝึกอบรมต้องมีการดูแลต้องมีพี่เลี้ยงประคองไปด้วยไม่เช่นนั้นเงินที่ใส่ไปอาจจะสูญเปล่าอย่างนั้นใช่ไหมนี่คือสิ่งที่คุณกิตตินันท์กำลังจะบอกนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับที่ผมห่วงตอนนี้นะครับ
นะครับเอาละครับท้ายสุดแล้วครับในฐานะที่มีประสบการณ์ตรงทั้งการเป็น
ครับ
SME แล้วก็ SME ที่ Transformer มาเป็นสตาร์ทอัพนะครับจะฝากคำแนะนำสำหรับสตาร์ทอัพหน้าใหม่หรือ
ครับ
SME ที่ต้องการเปลี่ยนมาเป็นสตาร์ทอัพยังไงเชิญครับ
ครับผมอยากให้ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหน้าใหม่จริงๆกว่าออกมาจากมหาวิทยาลัยเลยหรือเป็น SME แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นสตาร์ทอัพนะครับอยากให้คิดก่อนนะครับว่าฉันอยากเป็นสตาร์ทอัพฉันอยากทำแอปพลิเคชันเพื่อแก้ไขปัญหาของโลกจริงๆ
อืม
ไม่ได้ทำตามแฟชั่นนะครับอย่าทำแอปเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำกัน
อืม
แล้วก็ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับให้เอาความรู้ที่เราเรียกว่า domain expert นะครับความรู้จริงๆในพื้นฐานที่คุณมีความรู้เรื่องนั้นจริงๆนะครับ
อืม
แล้วคุณเคยเจอปัญหานั้นมาจริงๆแล้วครับ
ครับ
เอามาสร้าง solution
อืม
คุณจะเป็น IT หรือไม่เป็น IT ไม่ว่ากันคุณจะเป็นร้านชานมไข่มุกอย่างน้องแพร
อืม
ที่ทำเฟสมีก็ได้
ครับ
คุณสามารถมี120สาขาได้ภายใน3ปีเงี้ยก็ได้
ครับ
แต่คุณต้องเอาเทคโนโลยีเข้าไปจับ
อืม
เพื่อให้มันเติบโตได้เร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสตาร์ทอัพไม่จำเป็นต้องเป็นซอฟต์แวร์นะครับ
ครับ
เป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้มีเทคโนโลยีเข้าไปจับจะทำให้คุณเติบโตแต่คุณต้องแก้ปัญหา
อ่า
pain ให้ได้ก่อน
ครับแต่เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยหาเอาก็ได้จ้างเขามาทำก็ได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่
จ้างเขามาเขียนซอฟต์แวร์ก็ได้จ้างเขามาเขียนแอปพลิเคชันยังได้เลยนะ
ใช่ใช่
แต่ต้องเอาเทคโนโลยีเอาอินโนเวชันเข้ามาประกอบกับธุรกิจเดิมของตัวเองด้วยก็สามารถจะเป็นสตาร์ทอัพได้ด้วย
ใช่แล้วต้องเข้าใจปัญหาจริงๆของโลกว่าคุณทำแบบนี้แล้วมันแก้ปัญหาได้จริงๆ
อ่า
คุณต้องเอา insight จากลูกค้าเข้ามาให้ได้จริงๆว่าคนที่เขาอยากได้ solution ของคุณเนี่ยมันอยากได้จริงๆหรือเปล่า
อ่านะ
มันแก้ปัญหาเขาได้จริงๆหรือเปล่า
ครับเอาละครับเป็นประโยชน์อย่างมากเลยโอกาสหน้าคงได้คุยกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณกิตตินันท์ครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณแจ็คอรุณสวัสดิ์นะครับหรือว่าคุณกิตตินันท์อนุพันธ์นั่นเองนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท Anywhere to Go เจ้าของเคลมดินะครับมาคุยมาให้ทัศนะที่เป็นประโยชน์กับเราในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพนะครับเอาละครับเราคงต้องพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่3ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน